ใต้มหาสมุทรอันมืดมิด มี anglerfish น้อยชื่อลูมิน่าอาศัยอยู่ ลูมิน่ามีโคมไฟเรืองแสงบนหัว แต่เธอไม่ชอบมันเลย เพราะคิดว่ามันทำให้เธอดูแตกต่างจากปลาตัวอื่นๆ วันหนึ่ง ลูมิน่าตัดสินใจหนีออกจากฝูง เพื่อหาที่ซ่อนที่มืดที่สุดในมหาสมุทร เธอไม่อยากให้แสงของเธอทำให้เธอดูแปลกแยกอีกต่อไป ระหว่างทาง เธอได้พบปลาต่างๆ แต่พวกเขากลัวเธอ เพราะแสงของเธอส่องสว่างในที่มืด ขณะที่ลูมิน่าหลบอยู่ในรอยแยกของโขดหิน จู่ๆก็มีเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนเข้ามา มันคือปลาฉลามที่กำลังล่าเหยื่อ ปลาตัวเล็กๆ รอบๆ ต่างพากันตื่นตกใจ และว่ายหนีอย่างรวดเร็ว ลูมิน่าตัดสินใจว่ายออกมาจากที่ซ่อน ใช้แสงของเธอนำทางให้ปลาทุกตัวหนีออกจากที่อันตราย แม้ว่านั่นจะหมายถึงฉลามจะเห็นเธอชัดขึ้นก็ตาม ด้วยแสงของลูมิน่า ปลาทุกตัวสามารถหนีไปได้อย่างปลอดภัย แม้แต่ฉลามเองก็สับสนกับแสงบนหัวเธอ ลูมิน่ากลับมาหาฝูงของเธอด้วยความภาคภูมิใจ และเธอได้เรียนรู้ว่า แสงของเธอไม่ใช่สิ่งที่น่าละอายเลย แต่มันคือพลังที่ทำให้เธอพิเศษ และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ากลัวที่จะแตกต่าง เพราะบางครั้งสิ่งที่ทำให้เราไม่เหมือนใคร นั่นคือสิ่งที่ทำให้เราพิเศษ และมีประโยชน์กว่าผู้อื่นก็ได้